มูลค่า 40 ล้านมันต้องหายไปกับในพริบตา เล็กนะคะฉายาคือเจ๊เล็กขายดีซีฟู้ดนะคะเริ่มที่อยากมีอะไร ให้ลูกเหมือนกับคนอื่นเขาซึ่งถ้าเกิดเรามีไม่เท่าเขาจะรู้สึกว่าอยากหามาให้เด็กคนนี้ค่ะและเป็นคนสมุทรสาครพอเรียนจบแล้วค่ะก็ทำงานเกี่ยวกับห้องเย็นรับฝาก Import Export จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจตัวนี้นะคะเริ่มจากขายส่งให้กับแม่ค้าตลาดสด เจ๊ต้อยแกเป็นลูกค้าเจ้าแรกที่ดุ ดุมากเอาของสดไปส่งสวัสดีค่ะป้าคะเจ๊ต้อยมายังคะมาแล้วมีอะไรอ๋อหนูเอาหมึกมาส่งค่ะน้องเล็กค่ะแกจับหมึกมาได้ใช่ไหมแกเฉือนถุงแล้วก็ชั่งกิโลนะตอนนั้นเลยสินค้ามันหายไป6 ขีดข้างนั้นน่ะ แกด่าเลยแกพูดแรงมากลูกน้องเขาประมาณ20กว่าคนลูกค้าตลาดคลองเตยนึกออกไหมคะแล้วแกก็บอกว่าค้าขายอย่างนี้ขี้โกงไม่มีทางเจริญแบบ ด้วยความที่แบบ แม่เราไม่เลี้ยงมาให้เป็น คนขี้โกงนะพอเจอแบบนี้แบบเอ้ย ทำไมเราต้องเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแกก็บอกว่าอ้าวโอเคโอเค เขาก็หักเงินไปก็บอกว่าน้องเล็กจำไว้นะ ถ้าขี้โกงอย่างเงี้ยนะไม่มีทางเจริญ จะเหตุจะตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายถ้าจะค้าขายกับพี่ แกก็จ่ายตังค์มาอย่างเงี้ยแล้วก็กำเงิน เดินกลับบ้าน ไม่ก็ทีแรกก็ขึ้นไปก็ร้องไห้แหละมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากแฟนเล็กก็เป็นคนซื่อตรงแต่ว่าด้วยความที่แบบรู้เท่าไม่ถึงการนะบางทีความเค็มไม่ได้นู่นนี่นั่นไม่ได้ใช่ไหมทำให้น้ำหนักมันคลายใช่ป่ะแล้วแฟนก็บอกว่าไม่เป็นไรขอโทษ ที่ทำให้เป็นแบบนี้แต่ว่าต่อไปเธอจะไม่โดนว่าแบบนี้อีกเด็ดขาด เราถึงซีเรียสเรื่องน้ำหนักมาก ไม่ใช่เพราะว่าโดนวันนั้นแต่ความรู้สึกว่า เราไม่อยากให้ใครมาว่าเราครั้งนี้ มันจำอยู่ในใจว่าอันนี้คุณครูคนแรก และมีความจริงใจกับเรามากแกจะสอนเสมอว่า เป็นแม่ค้า ต้องซื่อสัตย์สุจริตและอย่าโลภ มันมีอยู่สินค้าอยู่ตัวหนึ่งเป็นกุ้ง ต้องเอาของล็อตนี้ออกมาเป็นของเรา แล้วทยอยส่งแกแต่ต้องใช้เงินประมาณสัก1.5 ล้านอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยบอกแกไปตรงๆว่า จะถ้อยคือของกองนี้มันใช้ได้ใช่ไหมแต่ว่าหนูไม่มีเงินตัดออกมาหรอกอะไรเงี้ยค่ะ หนูจะทำยังไงดี แกบอกว่าน้องเล็ก ขับรถมา พอขับรถถึงบ้านปึ้งแกเอาเงิน1 ล้านบาท น้องเล็ก เธอเอาไปซื้อของกองนั้นแล้วเก็บไว้ให้พี่ เงินล้านหนึ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารู้จักกันได้แค่แบบ 4-5 เดือนเนาะแกไม่ได้กลัวที่เราจะเอาสินค้าตัวนี้ไปขายคนอื่นเหรอหรือแกไม่กลัวที่เราจะเอาเงินตัวนี้แล้วหายไปเลยเหรอแต่เขาก็วัดใจที่จะเอาตรงนี้มาให้เราเขาบอกว่า ก็เขาเชื่อใจ ตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังคงจับมือด้วยกันมันยิ่งกว่าเงินเนาะที่เราจะได้มาเนาะมันเลยทำให้ธุรกิจตัวนี้ มันมีความสุขเราก็เจริญขึ้นไป นอกจากเจ๊ต้อยนะคะที่เป็นกลุ่มตลาดสดเนาะก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่จะเป็นกลุ่มที่ส่งโรงแรมลูกค้าเจ้านี้ก็จะเป็นลูกค้าที่สร้างมูลค่าให้กับเล็กได้อีกเจ้าหนึ่งสิ่งที่เราได้ใจเขาอย่างก็คือเราผลิตในแบรนด์ของเขาด้วย เพื่อให้เขาไปต่อยอดและมีความเป็นหนึ่ง จนสินค้ามันเยอะขึ้นเยอะขึ้นอันเนี้ยทำให้เล็กรู้สึกว่าการที่มีลูกค้าเยอะๆกับการที่มีลูกค้าน้อยๆแต่มีคุณภาพอ่ะอันเนี้ย สำคัญที่สุด ขายซีฟู้ดอะลูกค้าไม่ได้เยอะนะคะแต่ลูกค้าทุกเจ้ามีคุณภาพ ทำห้องเย็นครั้งแรกนะคะตอนพ.ศ. 2552 นะคะสิ่งที่เหนือกว่าคนอื่นตอนนั้นก็คือในเรื่องห้องเย็นไม่มีใครกล้าทำเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง ห้องเย็นนะคะใช้เงินลงทุนเริ่มต้นประมาณ 800,000 บาท แต่ว่าเราคำนวณแล้วว่า มันคุ้มค่า มันประหยัดเวลา แล้วมันสามารถ control สินค้าไว้ได้ control คุณภาพไว้ได้ เราขายลูกค้าไปอะอย่าง100 กล่องเนี้ยปึ้งเราไม่รู้หรอกว่า100 กล่องอะอาจจะมีบางกล่องที่มันไม่โอเค เรายอมที่จะเปิดทุกกล่อง ก่อนที่จะส่งมอบเสียเวลาไหมเสียทำแบบนี้จากห้องเย็นเอกชนหรือห้องเย็นข้างนอกได้ไหมไม่ได้แต่ว่าทำจากบ้านฉันได้ กรีดเลยค่ะตรวจทุกกล่องเพราะว่าลูกค้าขายทุกชิ้นแต่เราอะขายทุกกล่องเนาะมันทำให้แบบว่า เล็กไม่เคยได้รับสินค้าเคลมจากลูกค้าเลย เพราะว่ามันเห็นตั้งแต่ตอนก่อนไปแล้ว ทุกอย่างมันกำลังราบรื่นมันราบรื่นมาก หนี้สินไม่มีถือว่าประสบความสำเร็จ มาก ด้วยความที่ธุรกิจเราโต ก็เลยตัดสินใจที่จะมีหนี้ก้อนโตเพื่อที่จะเปิดเป็นขายซีฟู้ดนี้ขึ้นมา มูลค่าที่ดินตอนนั้นก็20 ล้าน สร้างห้องเย็นอีกประมาณ20 ล้านรวมกันก็ประมาณ40 ล้าน สร้างเป็นบริษัทขายซีฟู้ดขึ้นมา40 ล้านนี้ถือเป็นของขวัญชิ้นล่าสุดที่แบบโบแดงเพราะว่า ธนาคารแดงหมดคือเป็นการติดลบครั้งแรกขายดีซีฟู้ดสวยงามมากค่ะ มีพื้นที่มีอาณาเขตมีห้องเย็นใหญ่โต ทุกๆอย่างมันดูแบบ perfect ซัพพลายเออร์ที่เมืองนอกของเราดี แล้วเราก็รู้ด้วยว่าสินค้าตัวไหนที่ตลาดต้องการ แต่มีอยู่ช่วงที่ตัดสินใจผิดพลาด โลภเนาะใช้คำว่าโลภ ครั้งนี้ สินค้า1ตัว แต่สั่งมาเพิ่ม จากเข้าอาทิตย์ละตู้ เป็นอาทิตย์หนึ่ง5ตู้ ทำไมล่ะคะก็มั่นใจค่ะว่าขายได้ มันเป็นช่วงเทศกาลเนาะหมึกอาเจนถ้าเกิดว่าขายอาหารทะเลก็ต้องรู้หมึกอาเจนต้องใช้ของมันต้องมีปูม้าต้องใช้ค่ะของมันต้องมีตัดสินใจตู้มเลยค่ะปูม้า6ตู้หมึกอาเจน6ตู้ และแล้ว ชีวิตเปลี่ยน เกมพลิกณวันนั้นหมึกอาเจนราคาลง10 บาทถึง15 บาทต่อโล เราจะขาดทุนประมาณตู้ละ 2.5 ล้าน แล้ว6ตู้เท่าไหร่ ปูม้าซึ่งตอนนั้นมันเป็นสงครามการเมืองท้องถิ่น ทำให้ลด20เกือบ30 บาท ต่อโล ถือไว้ในมืออาเจน6ก็โดน ปูม้าอีก6ก็โดนคือมันขายไม่ได้แน่นอนถ้าขายก็คือบนความขาดทุนที่มหาศาลมาก มูลค่า40 ล้านมันต้องหายไปกับในพริบตา ความรู้สึกตอนนั้นคือแบบว่าเฮ้ยเป็นหนี้40 ล้าน มันเป็นจุดวิกฤตที่สุดมันคือความผิดพลาด มันคือความโลภแต่ท้อไหมแรกๆท้อค่ะแต่เราต้องแก้ไขปัญหานั้น ขอเครดิตจากคู่ค้า บางเจ้าก็ยอมแต่ก็มีบางเจ้า ที่ไม่ยอมทั้งที่เรารักษาเครดิตตลอดเวลานะเวลาเราพลาดอะ มันมีทั้งคนคอยซับน้ำตากับคนคอยขยี้ ทำไมแล้วแต่ต้องเจรจาต้องสู้ จากจุดๆนี้ ผ่านได้ค่ะแต่ว่าสะบักสะบอมมากจากที่อยู่สวยๆในห้องเย็นเนาะลูกค้าเข้ามา วิ่งออกหาลูกค้าทั้งเดือน ทุกวัน1 เดือนเต็มๆทำทุกอย่าง อย่างมีสติ ขายสินค้ากองนี้หมดโดยไม่ขาดทุน แต่สิ่งที่ได้กำไรก็คือได้รู้จักลูกค้าเยอะขึ้น ได้รู้จักช่องทางต่างจังหวัดเยอะขึ้นจากวิกฤตเป็นโอกาสเนาะแต่เลยโชคดีที่คนรอบข้างคอยให้กำลังใจ มีแฟนมีพี่สาวคอยให้กำลังใจมีทีมลูกน้องที่เข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณที่เขาช่วยเกื้อหนุนให้เราเป็นคนที่กล้าที่จะเผชิญการแก้ไขปัญหาในทุกๆอุปสรรค ถ้าใจเราคิดว่ามันได้มันต้องได้ที่ผ่านมาได้รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองมาก มากมากที่สุดขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราเป็นคนที่คิดบวก จริงใจกับลูกค้าคู่ค้า และทีมงานมีความซื่อสัตย์อดทนขยันเล็กจะดูแลลูกค้าทุกเจ้าเองด้วยตัวของตัวเองเป็นสิ่งที่ทำให้เจเล็ก หรือเล็กเนี่ยอยู่ตรงนี้ได้อย่างภาคภูมิใจ เล็กก็อยากให้กำลังใจนะคะ ผู้หญิงด้วยกันแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงที่เป็นมนุษย์แม่สุดท้ายแล้วว่าแรงผลักดันความทะเยอทะยานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพราะว่าแม่อยากให้ไอเด็กคนนั้นนะที่มันเป็นลูกเราอะเขาได้มีความสุขมากที่สุด ชีวิตของเล็กนะคะสำเร็จแล้วค่ะมันมาไกลไกลเกินฝันแล้ว แต่ถามว่าจะหยุดฝันไหม <laughs> ไม่หยุดแน่นอนจะต้องพัฒนาตัวเองต่อแน่นอนที่มีโรงงานมีห้องเย็นนะคะมูลค่ารวมๆก็ประมาณพันล้าน แต่ว่าไม่อยู่แค่นั้นแน่นอน